ปัจจุบัน ภาวะขยะพลาสติกล้น เกิดภาวะเป็นมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อโลก โรงพยาบาลบึงกาฬเป็นผู้นำด้านการดูแลและการรักษาสุขภาพ เราจึงขอเชิญชวนชาวบึงกาฬรวมพลังลดการใช้ขวดพลาสติก จุดเล็กๆที่เราสามารถเริ่มต้นและขยายเครือข่ายการดูแลสุขภาพ เราหวังว่าบุคลากรโรงพยาบาลบึงกาฬ ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย จะร่วมกันลดขยะพลาสติกในโรงพยาบาล ท่านสามารถนำภาชนะใช้ทดแทน ร่วมกับการรณรงค์ กดน้ำแร่น้ำดื่มสะอาดที่ทางโรงพยาบาลบึงกาฬได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การกรองน้ำที่ใช้ระบบผลิตน้ำดื่มด้วยระบบ อาร์ โอ ผลิตน้ำได้ ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ไส้กรองเปลี่ยนทุก หก เดือน ระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ขนาดหลอด สามสิบ วัตต์ ที่ทำให้บุคลากรและชาวบึงกาฬมั่นใจในความสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน ประหยัดทดแทนการซื้อน้ำที่ใช้ขวดพลาสติก
เนื่องด้วยโรงพยาบาลบึงกาฬเราได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มน้ำแร่น้ำดื่มคุณภาพจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพผ่านการกรองหลายขั้นตอนและระบบน้ำ อาร์ โอ แถมด้วยระบบ ยู วี อีกชั้นหนึ่งทำให้ได้น้ำที่มีคุณภาพปลอดภัยนะครับอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวโรงพยาบาลบึงกาฬนะครับ ช่วยกันลดขยะพลาสติกอย่างง่ายๆด้วยการนำแก้วน้ำดื่มที่เป็นภาชนะที่สามารถใช้ซ้ำได้ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ให้นำมากรอกน้ำดื่มเพื่อใช้แทนขวดพลาสติกที่เราซื้อแล้วก็ทิ้งขวด ซึ่งมันจะเป็นการช่วยลดขยะพลาสติกลดโลกร้อนและยังช่วยให้ทุกคนประหยัดเงินด้วยนะครับ อยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวโรงพยาบาลบึงกาฬคนไข้และญาติผู้ป่วยที่มารับบริการรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามารับบริการน้ำดื่มได้ฟรีที่จุดให้บริการน้ำดื่มของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ
โรงพยาบาลบึงกาฬร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ใส่ใจสุขภาพบุคลากรและชาวบึงกาฬ เตรียมจุดบริการกดน้ำดื่ม ที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน มีการกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ที่มีความพิเศษ เป็นน้ำแร่สะอาดบริสุทธิ์ ช่วยลดขยะพลาสติก เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ประหยัดสะอาดปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ มากดน้ำดื่มกันนะคะ